โอเค วันนี้จะมาเอ่อลงแรงกันนะเอ๊ะขอลดเสียง โอเค เราจะมาเล่นเป็น Survivor กันนะ อยากรู้ว่าคือมันใกล้จะขึ้นแล้วไง ก็อยากรู้ว่ามันจะชนะหรือเปล่า เฮ้ย ไอสัตว์ห้องไวเกิน ตกใจดอก เอ่อ ขอปรับเสียง เล่นช่วงแรกๆห้องโคตรไวเลยอะ ห้องไวขี้หาย ขอเดี๋ยวไปเปลี่ยน skin แป๊บนึง skin นี่แหละคือ the best <laughs> แต่ไปตอนเริ่มเกมเลยแล้วกันนะ บลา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  Hunter จะเป็นใครกันนะอยากรู้จังเลยอ่ะเออเออเสียงแปลกๆเสียงแปลกไปเออเออ Hunter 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 คือใครเอ่อเครื่องอยู่ไหนกันนะอืมเครื่อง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 นี่ไงเจอแล้วปั่นอู้อยู่กันในชนีแล้วสินะ Hunter <laughs> เอ๊ะใครนะใครวะอู้มันคือแอนโตนิโอมันคือพี่โตพี่โตพี่โต
พี่ตูสินะเออ
คือพี่โตเอออีไตเสร็จแล้วเสร็จเครื่องแรกแล้วเครื่องที่สองอยู่ในบ้านสินะอ้าวในบ้านสินะอุดอีกตุ๊ดมาปั่นกันดีกว่าอ้าวอ้าวอ้าวมาอ่ะอีชนีเดี๋ยวกูหิวให้นะอ่า <coughs> หิวอีชนีแป๊บเออน้องทองกวาลมแล้วอีชนีมาไปช่วยนะเคปะชนีไปช่วยสิชนีโอ้ยกูช่วยกันเอาปักปอบชนีคนนี้น่าตบจริงโอเคปั่นใกล้เสร็จละอีกนิดเดียวเสร็จละไปกันต่อที่เครื่องต่อไปเอ๊ะก่อนอื่นขอช่วยน้องทองกวาก่อนเอ๊ะนะนะฮะเขาไม่เห็นหนูเขาไม่เห็นหนูเขาไม่เห็นหนูหรือเขาปล่อยบทวะโอเคช่างแม่งแต่ที่รู้ฉันจะไปช่วยน้องทองกวาก่อนน้องทองกวาพี่มาแล้ว <coughs> ทองกวาพี่หิวลูกให้พี่หิวให้พี่หิวให้พี่โอเคในที่สุดก็มาหิวกันน้องทองกวาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวสิออกไม่ได้กูออกไม่ได้กูออกไม่ได้โอเคเครื่องสุดท้ายแล้ว อืมสวัสดีนะชนีมาปั่นด้วยกันสิ เออ เออน้องทองกวาเขาอยู่ไหนเหรออยากรู้จัง <laughs> น้องทองกวาอยู่ไหน แต่น่าจะไม่ได้โดนทันไล่นะถ้าดูจากทรงแล้วอะ เอออีมาท่าเปิดประตูเร็วๆนะจ๊ะนายชนีน้อย เอ๊ะเก๋มานี่สิเก๋มึงไปไหน เฮ้ยประตูเปิดแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว น้องทองกวาเออเออน้องทองกวาอยู่นั่นนี่นะ ทองกวาออกมาเร็วลูกออกเร็วพี่โตเขาปล่อยบอลแล้วลูกออกมาเร็วออกมาเร็ว come on come on come on เย้ ออกสิวะ
อีชนี
ดีจังเลยชนะ